สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลยูโร 2024 นะครับเป็นคู่สุดท้ายประจำคืนวันอาทิตย์เตะตี 2นะครับอังกฤษชนะเซอร์เบียไปด้วยสกอร์1-0นะครับจูดเบลลิงแฮมซัดโทนในช่วงครึ่งเวลาแรกไปนะครับเป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้แล้วทำให้ทัพสิงโตคำรามนะครับประเดิม3แต้มในการเปิดศึกยูโรไปได้สำเร็จนะครับรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ11ตัวจริงวันนี้ฝั่งเซอร์เบียมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเปดาร์ ลาชโควิชหลัง 3 คนนะครับนิโคล่ามิเลนโควิชยืนตรงกลางนะครับขณะข้างด้วยสตาฮินชาพับโลวิชกับมิลอสเวลโควิชวิงแบ็กฝั่งซ้ายฟิลิปคอสติชวิงแบ็กฝั่งขวาอันเดรซิปโควิชกองกลาง 3 คนนะครับมีเนเมนยากูเดลจับคู่กับซาชาลูกิตกองตะลุกเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชคนนั้น2คนนะครับเป็นดูซันวลาโฮวิชสนับสนุน ประสานงานกับทางอเล็กซานดรามิโตรวิชนะครับ ถือว่าวันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์พลิกโผในการจัดทัพเนี่ย2ตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกคือประตูนะครับเลือกเปดาร์ ลัตโควิชจากเรอัลมาโยกาก่อนทาง วันยามิเลนโควิชซาวิชนะครับประตูที่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีกับโตริโนมาในปีนี้เป็นจุดแรกนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดที่เซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือเลือกใช้ซาซาลูกิตนะครับก่อนดูซานทาดิตก็อาจตรงนี้อาจเข้าใจได้หน่อยนะครับที่เป็นการแพ็คในตำแหน่งแดนกลางให้แน่นหนากับการเจอทีมที่เหนือกว่าอย่างทีมชาติอังกฤษนะครับเลย drop ตัวรุกออกไป1คนก่อนนะครับส่วนทางทีมชาติอังกฤษเนี่ยถือว่าตามคาดตามหลายๆสำนัก ไม่มีพลิกโผเลยนะครับ11ตัวจริงก็ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดระบบ 4-2-3-1 นะครับ หลัง 4 คนมีมาร์คเกฮีจับคู่จอห์นสโตนแบ็กซ้ายคิรันทิปเปียแบ็กขวาคายวอลเกอร์กองกลาง3คนเดแคนไรส์เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนจับคู่กันกองกลางตัวรุกจูดเบลลิงแฮมปีกซ้ายฟิลโฟเดนปีกขวาบุกโยซาก้าและศูนย์หน้าตัวเป้าแฮร์รี่เคนนะครับสำหรับลูกเกมในวันนี้นะครับครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดเลยนะครับในการเปิดมาแล้วอังกฤษก็ขึงเกมได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วการครองบอลครองเกมต่างๆเนี่ยถือว่า 70-80% เนี่ยอยู่ในการครอบครองอังกฤษได้ดีหมดเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยเซอร์เบียแทบจะโงหัวไม่ขึ้นเลยก็ว่าได้นะครับในแง่ของการครองบอลแต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสยิงเนี่ยอังกฤษครองบอลได้จริงแต่ก็ไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะอะไรนะครับเน้นครองไปเรื่อยมากกว่าไม่ได้ก็ไม่เสียนะครับเป็นอารมณ์ play safe อังกฤษเน้นผลสไตล์เซาเกตที่เราเคยเห็นกันมาในหลายๆสมัยหลายๆ major tournament ที่ผ่านมานะครับโดยประตูที่เกิดขึ้นในช่วงแรกนะครับคือพวกเขาก็เข้าทางด้วยในการมาได้ประตูเร็วตั้งแต่นาทีที่13เลยนะครับจากจังหวะที่เบลลิงแฮมนะครับเริ่ม play นี้เลยนะครับแล้วก็ไปจบด้วยตัวเองโดยเบลลิงแฮมเนี่ยเริ่มโดยการออกมาทางฝั่งขวาให้กับคายวอลเกอร์นะครับไหลต่อให้กับทางซาก้านะครับทางฝั่งขวาก็ประสานงานกันก่อนซาก้าเปิดเข้าในฉลับผู้เล่นเซอร์เบียหน่อยๆนะครับแล้วมาเข้าทางเบลลิงแฮมที่เติมเข้าเป็น box to box ในกรอบเขตโทษจังหวะนี้พุ่งหม่งเข้าไปนะครับเซอร์เบียก็ไม่มีตัวประกบทำให้พลาดเสียประตูไปนะครับอังกฤษขึ้นนำสำเร็จ1-0แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเรื่อยๆเลยนะครับสไตล์แบบเซาเกตเลยอย่างที่บอกไปก็มีโอกาสที่น่าสนใจเนี่ยก็นาทีที่19นะครับ ที่ ต้องบอกว่าเป็นของเซอร์เบียแล้ว ถือว่าได้ลุ้นที่สุดในครึ่งแรกที่น่าสนใจนะครับก็จากอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่พลาดนะครับแล้วมิโตวิชเนี่ยได้ยิงถือว่าออกเสาไปแบบเสียวๆเลยนะครับของอังกฤษก็ถือว่าเล่นไปแบบเพลินๆอย่างเงี้ยก็จะไว้ใจไม่ได้เหมือนกันนะครับถ้าลูก2ไม่มาสำหรับอังกฤษแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็ยังบวกลูก2เพิ่มไม่ได้นะครับนอกจากลูกเบลลิงแฮมเนี่ยไม่มีโอกาสครั้งไหนเลยที่เข้ากรอบนะครับก็จบครึ่งแรกไปนะครับที่สกอร์ 1-0 นะครับอังกฤษส่วนเกมช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางเซอร์เบียก็ต้องบอกว่าพวกเขาแก้เกมแก้ทางมาได้ดีมากขึ้นนะครับโดยมีการเปลี่ยนตัวนะครับก็มีวิงแบ็กที่ลงมาอย่างมาลาเดนโนวิชนะครับลงมาในช่วงท้ายครึ่งอยู่แล้วจากอาการบาดเจ็บของฟิลิปคอสติชนะครับ แล้วก็จะมีอีวานอิลิชนะครับลงมาแทนเนเมนยากูเดลก็ทำให้ตรงกลางเนี่ยดูจะมีความแบบเล่นในเชิงรุกมากขึ้นนะครับแต่แทคติกที่ผมว่าชัดเจนของพวกเขาเซอร์เบียมาปรับมาในครึ่งหลังดีเนี่ยคือการ pressing สูงในแดนบนทำให้อังกฤษเนี่ยออกบอลได้ยากมากขึ้นแล้ววิงแบ็กพวกเขาเนี่ยดูจะเริ่มแผงฤทธิ์ออกนะครับจากในครึ่งแรกเนี่ยที่จะบอกว่าพอวิงแบ็กของสองข้างของเขาแบบทำงานไม่ได้เนี่ยก็ ดูจะทำให้เกมรุกแบบบอลไม่ถึงข้างหน้าทั้งวลาโฮวิชแล้วก็มิโตวิชเนี่ยตัดอาวุธความอันตรายไปได้พอสมควรนะครับแต่พอครึ่งหลังเนี่ยวิงแบ็กเริ่มทำงานนะครับทำให้แบบความอันตรายเซอร์เบียเริ่มมานะครับบอลเริ่มถึงข้างหน้ามากขึ้นมิเลนโควิชซาวิชก็เริ่มมีโอกาสได้ยิงไกลนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เซอร์เบียปรับมาได้ดีนะครับในแง่ของแท็กติกถ้าเทียบครึ่งแรกเนี่ย พอขึ้นบอลมาตรงกลางแล้วเนี่ยแบบ พลิกต่อไม่ได้เลยนะครับแบบโดนอังกฤษกดสูงก็ว่าได้นะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยครึ่งหลังปรับมาได้ดีมากทำเอาอังกฤษนะครับลงมาในครึ่งหลังเนี่ยเล่นไปเล่นมาแล้วจะโดนเอาเหมือนกันนะครับก็ยังดีนะครับที่ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยเหมือนกับเขาเรียกว่าเซอร์เบียเนี่ยความคมในเกมรุกเนี่ยสร้างสรรค์โอกาส พอเพิ่มครึ่งหลังได้จริงแต่ก็ถือว่าทำในแง่คุณภาพเนี่ยประสิทธิภาพก็ยังค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เซาเกตก็มีการเปลี่ยนตัวแก้เกมนะครับก็คือส่งกาลาเกอร์มาแรกแทนอาโนนะครับที่ต้องบอกว่าการครองบอลครองเกมเนี่ยก็เริ่มที่จะลดน้อยถอยลงไปนะครับอาโนก็ไม่ใช่กลางธรรมชาติแล้วจากที่เล่นให้กับลิเวอร์พูลมาในช่วงหลังนะครับเป็นแบ็คขวาซะส่วนใหญ่พอเล่นทีมชาติเนี่ย ก็ อย่างวันนี้เนี่ยในแง่ของการ crossing ข้ามแดนไปมาเนี่ยก็โอเคนะครับแต่พอแบบต้องเป็นเกมที่เน้นครองบอลเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่ work แล้วนะครับก็เนี่ยกาลักเกอร์แก้หมากแรกไปนะครับส่วนหลังจากนั้นนะครับก็เกมไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ถอดทางซาก้าออกส่งโบเว่นลงมาแทนนะครับก็เปลี่ยนมิติในเกมรุกลงมาบ้างซึ่งเปลี่ยนโบเว่นลงมาเนี่ยก็มีจังหวะที่น่ากลัวทันทีเลยนะครับเปิดโบเว่นหลุดไปเปิดให้เคนได้โขกนะครับไลโควิชก็ปัดปลายมือไปชนคานจังหวะนี้ถือว่าเสียวที่สุดในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยถ้าให้พูดถึงจังหวะที่น่าสนใจเนี่ยมีอีก2ครั้งนะครับโดยเป็นของ อังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เซอร์เบียครั้งหนึ่งจากอาโนได้ยิงนะครับก่อนที่จะออกไปเนี่ยไลโควิชเซฟไปครั้งส่วนทางเซอร์เบียได้ยิงในช่วง ท้ายๆนะครับจากวลาโฮวิชพิกฟอร์ดก็เซฟไปได้นะครับ แล้วก็เป็นว่าจนจบเกมนะครับไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับอังกฤษก็ยันอยู่ได้สำเร็จนะครับมีส่งคอบบี้ไมนูลงมาแทนเบลลิงแฮมไล่ในช่วงท้ายด้วยประมาณ5นาทีนะครับก็จบเกมนะครับจบด้วยสกอร์ครึ่งแรกเลยอังกฤษเฉือนเซอร์เบียด้วยสกอร์ 1-0 จากประตูชัยเบลลิงแฮมนะครับสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคลาสสิกทีมชาติอังกฤษของเซาเกตเลยนะครับที่เป็นบอลเน้นผลแบบนี้แล้วก็จะค่อนข้างที่จะง่วงนอนหน่อยนะครับถ้าเป็นแบบว่าไม่ได้นอนมาก่อนอย่างผมเนี่ยคือแบบดูไม่จบแน่ๆนะเกมวันนี้นะครับเพราะว่าแบบสไตล์นี้เลยอังกฤษคือเน้นแบบเน้นผลสุดๆจริงๆนะครับ ก็ถือว่าน่าผิดหวังหน่อยถ้าสมมติแบบว่าเราจะเห็นผู้เล่นที่มีแบบชื่อชั้นค่อนข้างที่จะดูดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟเดนซาก้าอะไรเงี้ยนะครับหรือเคนแต่เราไม่ได้เห็นเกมรุกที่สนุกสนานเลยนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันถ้าแบบอยู่ในมือโค้ชที่น่าสนใจกว่านี้จะสามารถแบบเรียกประสิทธิภาพผู้เล่นในเกมรุกได้ดีกว่านี้หรือไม่นะครับแต่ในเมื่อเขาเลือกที่จะเล่นแบบนี้สไตล์เซาเกตแล้วผลการแข่งขันยังโอเคก็คงจะไปต่อกันได้นะครับแม้ว่าแฟนๆจะไม่ชอบก็ตามนะครับก็ ผมว่าเป็นเกมที่ก็ตามมาตรฐานอังกฤษนะครับคนเก็บได้ก็ไปต่อได้ในเกมวันนี้นะครับแต่ถ้าวิธีการเล่นนะครึ่งแรกนะผมว่าโอเคนะครับแต่ครึ่งหลังไม่ค่อยโอเท่าไหร่ที่รับถอยหลังมากเกินไปนะครับถ้าตีว่าเซอร์เบียเป็นทีมชาติอื่นที่คมๆกว่านี้หน่อยเนี่ยผมว่ามีโอกาสโดนตีเสมอได้แบบชิวๆเลยเหมือนกันนะครับในเกมวันนี้สำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับก็มาลงรายละเอียดใน11ตัวจริงกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในวันนี้นะครับเริ่มที่ทีมชาติอังกฤษ ที่เน้นๆกันก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับถ้าให้พูดถึงคนที่โดดเด่นนะครับผมก็ให้เป็นจูดเบลลิงแฮมอย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะฟอร์มในครึ่งแรกเนี่ยถือว่าแบกทีมหนักมากๆนะครับนอกจากประตูที่เขายิงเบิกร่องให้กับทีมแล้วนะครับเขาเรียกได้ว่ามีบทบาทในทุกๆแดนเลยนะครับอย่างเกมรุกเนี่ยก็เรียกได้ว่าลากเองทำเองไปหมดเลยก็ว่าได้นะครับเซาเกตเนี่ยมันให้อิสระเขาเต็มที่เลยส่วนในแง่เกมรับเนี่ยก็ลงมาช่วยค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่พอเป็นครึ่งหลังแล้วเนี่ยต้องบอกว่าบทบาทของเขาเนี่ยเหมือนกับจะให้ปักข้างหน้า พยายามอยู่ข้างหน้าไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับมากนะครับทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างหายจากเกมไปพอสมควรเลยแล้ว ถือว่าให้เป็น คืออังกฤษครึ่งหลังนะเป็นเน้นเกมรับกันซะเยอะนะครับเลยเบลลิงแฮมเนี่ยค่อนข้างหายไปจากเกมเลยแต่ในแง่แบบถ้าพูดถึงใครเด่นนะผมว่าเบลลิงแฮมวันนี้ค่อนข้างที่จะมากกว่าเพื่อนเลยนะครับแบบฉายแสงชัดเจนส่วนคนอื่นนะครับที่ลองลงมาก็จะเป็นพวกเดคเคนไรส์นะครับที่ถือว่าก็เด่นรองลงมาจากเบลลิงแฮมไม่แพ้กันนะครับ ส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะครับผมว่าก็ค่อนข้างตามมาตรฐานนะครับถ้าเป็นคะแนนเนี่ยก็ให้ประมาณ6 plain ๆไป แบบตามเนียนๆกันไปทุกๆคนนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีใครเด่นแล้วก็ถึงขั้นเลวร้ายซะขนาดนั้นนะครับ ส่วนถ้าพูดถึงจุดที่น่าสนใจเนี่ยก็มีอาโนที่ได้ยืนตรงกลางนะครับถ้าให้ขยายความเพิ่มเติมหน่อยวันนี้ก็ ถ้าถามว่าเกมที่เจอกับทีมระดับที่อ่อนกว่าอย่างเซอร์เบียอะไรประมาณนี้นะครับผมว่าก็พอไปได้นะครับ คือในแง่ของการโยนบอลข้ามฟากไปมาเนี่ยมีมิติดีนะครับแต่ถ้าแบบ ในแง่การเล่นเกมรับอะไรเงี้ยผมว่าก็มีจุดที่อันตรายอยู่นะครับเพราะว่าเทรนต์เนี่ยเวลา เล่นกับลิเวอร์พูลนะครับเรามักจะเห็นเขามีแบบบางทีสร้างสรรค์เกมเนี่ยจะมีจังหวะที่เขาเสียบอลอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็มีให้เห็นเช่นกันนะครับแล้วก็เกือบจะอันตรายถึงขั้นเสียประตูไป2ครั้งเลยนะครับก็นี่นะครับเป็นแบบ จุดที่เสียไปสำหรับถ้าสมมติเซาเกตจะเลือกเทนมาเล่นตรงนี้นะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปซึ่งวันนี้เนี่ยถือว่าโอเคนะครับในเกมที่ต้องการเกมรุกแล้วก็มีจังหวะแบบข้ามฟากไปมาของเทนแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเกมที่เน้นผลเนี่ยผมว่าเทรนไม่น่าจะ work กับการเล่นตรงกลางแบบนี้ในนัดต่อๆไปนะครับก็ต้องมาลองดูว่าเซาเกตจะจัดทัพกันยังไงนะครับนี่ก็เป็นมุมมองของผมนะครับส่วนทางปีกนะครับวันนี้ก็ซาก้าก็โอเคนะครับมีจังหวะที่เปิดให้กับเบลลิงแฮมเป็นจังหวะแอสซิสต์ในลูกแรกไปนอกนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่ ก็ยังโอเคกว่าทางฝั่งโฟเดนนะครับวันนี้ถ้าพูดถึงคนที่เงียบนะ ก็จะเป็นโฟเดนกับเคนเลยนะครับที่เป็น2คนใน เกมรุกของอังกฤษแล้วถือว่าบทบาทเนี่ยถือว่าเกมรุกแทบไม่ได้มีส่วนร่วมเลยก็ว่าได้นะครับโดย ทั้ง2คนนี้ ต้องบอกว่าโฟเดนเนี่ยไปหนักทางเกมรับจะเยอะเลยในวันนี้นะครับไปซ้อนทางทริปเปียเนี่ยแหลกเลยนะครับในช่วงครึ่งหลังส่วนทางแฮร์รี่เคนเนี่ยเล่นไปเล่นมาเนี่ยบอลไม่ถึงเขาก็มันช่วยเกมรับดีกว่านะครับยิ่งถือว่า ช่วงท้ายๆเนี่ยไปช่วยโหม่งเคลียร์จากเส้นอะไรด้วยนะครับกลายเป็นว่าไปเป็นกองหลังอีกหนึ่งคนซะอย่างนั้นนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปส่วน ใน part เกมรับนะครับผมว่าก็ตามมาตรฐานพวกเขานะครับก็ควรจะเก็บได้ก็ทำได้นะครับในวันนี้ถามว่ามีจังหวะอย่างเกฮีได้ลงประเดิมในวันนี้ก็อาจจะมีไม่นิ่งบ้างอะไรบ้างในบางจังหวะนะครับแต่ผมว่ามันก็เป็นมาตรฐานที่พอจะไปต่อได้อยู่นะครับต้องไปเจอบททดสอบในเกมที่หนักกว่านี้แหละครับว่าจะเป็นอย่างไรเกมวันนี้ถือว่าอาจจะไม่ได้เจอแบบหนักหนาอะไรมากสำหรับเซอร์เบียนะครับก็ภาพรวมอังกฤษเป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนทางฝั่งเซอร์เบีย วันนี้ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่พวกเขานี่ก็ต้องบอกว่าน่าผิดหวังนะครับในแง่ของการที่เล่นแล้วแบบขึ้นเกมตรงกลางไม่ได้เลยนะครับครึ่งหลังเนี่ยโอเคหน่อยที่ปรับเกมตรงกลางมาได้ดีขึ้นวิงแบ็กทำงานได้ดีมากขึ้นแต่สุดท้ายมันก็ ยังไม่มากพอนะครับที่จะแบบสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุกให้ต่อเนื่องบทให้อังกฤษเป๋นะครับซึ่งมิโตวิชกับวลาโฮวิชก็โอกาสในเกมรุกการง้างยิงเนี่ยถือว่ามีค่อนข้างน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเลยนะครับความอันตรายพวกเขาเนี่ยควรจะมีโอกาสยิงที่เพื่อนเนี่ยป้อนบอลให้ได้มากกว่านี้เยอะนะครับซึ่งพอไม่มีเนี่ยก็อาวุธหายไปเยอะนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับคุยหลังเกมคู่นี้จบคร่าวๆเป็นที่ประมาณนี้ไปนะครับถือว่า ก่อนเกมก็แม่นใช้ได้เหมือนกันนะครับ2คู่เลยทั้งเนเธอร์แลนด์เดาว่า 2-1 ก็ 2-1 นะครับส่วนอังกฤษก็ 1-0 แล้วก็เล่นไม่ดีเหมือนที่คาดเอาไว้ด้วยนะครับก็ ถือว่ามีเดนมาร์กที่ทายไปแล้วไม่มาตามนัดนะครับไปสะดุดเสมอไปคู่หนึ่งก็ถือว่า เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะมีก่อนเกมในช่วงบ่ายๆเหมือนเดิมนะครับคู่ฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมแล้วก็มาติดตามกันต่อได้เลยนะครับส่วนการคุยหลังเกมคู่นี้ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนี้นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอะไรที่เห็นไม่ตรงกันก็มาแชร์คุยกันข้างล่างได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้เวลาหมดเวลานะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ